เธอนั้นไม่สบายเป็นไข้ขึ้นสูงจนนอนละเมอแต่ก็ยังโชคดีที่คนในบ้านขึ้นมาเจอก็เลยเอาผ้าชุบน้ำมาช่วยเช็ดตัวให้จนไข้ลดลง คือในตอนเช้าป้าและลุงของเธอก็ได้กำลังนั่งทานมื้อเช้ารอเธออยู่แต่ก็ได้พากันนั่งทานข้าวไปได้ไม่นาน เธอนั้นก็ได้แต่งตัวเพื่อที่จะไปโรงเรียนเสร็จพอดีก่อนที่เธอนั้นจะมานั่งทานมื้อเช้าด้วยกันกับลุงและป้าของเธอ ถัดมาในตอนเย็นในตอนที่ลุงของเธอนั้นกำลังคุยงานกันอยู่พอหลังจากที่จบบทสนทนา เขานั้นก็ได้ยินเสียงดังเหมือนของหล่นอยู่ที่หน้าประตูพอเขาเดินออกไปดูก็พบว่าเป็นเธอที่ล้มลงนอนหมดสติอยู่ที่หน้าประตู เช้าวันถัดมาเธอนั้นก็ไม่สบายและมีไข้สูงพร้อมกับนอนไม่รู้สึกตัวอยู่บนที่นอน พอเวลาผ่านไปได้ไม่นานคนในบ้านก็ได้ขึ้นมาตามเธอก็พบว่าเธอนั้นนอนไม่สบายอยู่บนห้อง เช้าอีกวันเธอนั้นก็ได้หายเป็นปกติก่อนที่เธอนั้นจะมานั่งทานมื้อเช้าก่อนไปโรงเรียน แต่ในวันนี้ป้าของเธอมีธุระแต่เช้าก็เลยให้เธอและลุงนั่งทานข้าวกันสองคน พอเช้าวันถัดมาในวันหยุดป้าของเธอนั้นก็ได้ออกไปทำธุระข้างนอกต่อจากเมื่อวานโดยในวันนี้ป้าของเธอได้บอกให้เธอนั้นอยู่เฝ้าบ้านห้ามออกไปไหนก่อนที่ป้าของเธอนั้นจะกลับเข้ามา เช้าวันถัดมาป้าของเธอก็จะไปทำธุระที่ต่างเมืองแต่ในวันนี้ป้าของเธอนั้นก็ได้พาเธอไปเป็นเพื่อนด้วยเพราะว่าป้าของเธอนั้นไม่อยากขับรถไปคนเดียว แต่ก่อนที่จะพากันออกเดินทางเธอนั้นก็ได้ลืมโทรศัพท์อยู่บนห้องก่อนที่เธอนั้นจะรีบขึ้นไปเอาแล้วบอกให้ป้ารออยู่ในรถก่อนแป๊บหนึ่ง
パパ。